เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากผลกระทบของโควิด -19 นะครับวันนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็เตรียมที่จะให้เข้าไปแก้ไขข้อมูลได้แล้วนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วกรอกข้อมูลผิดนะครับครับจากกรณีที่รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระแล้วก็แรงงานนอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา 2019 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือนและได้ลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์นั้นนะครับ ล่าสุดเนี่ยผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้เปิดเผยข้อมูลนะครับว่ามีผู้ลงทะเบียนไปเกือบ 3 ล้านคนส่วนประเด็นในเรื่องของการเปิดให้ผู้ลงทะเบียนเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้นั้นหลักๆก็คือจะเปิดให้ผู้ลงทะเบียนกรอกเลขที่บัญชีที่เลขที่บัญชีผิดนะครับเข้ามาแก้ไขเลขที่บัญชีเนื่องจากว่าในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยไม่สามารถจะโอนเงินให้ได้รวมทั้งกลุ่มคนที่มีใบอนุญาตรับจ้างสาธารณะเนื่องจากรถมีใบอนุญาตทั้งแบบรุ่นเก่าและรุ่นใหม่กำลังจะเปิดให้แก้ไขเพิ่มเติมต่อไปนะครับ สรุปประเด็นหลักๆที่ผู้ลงทะเบียนจะสามารถแก้ไขข้อมูลได้ก็คือ 1. กลุ่มที่กรอกเลขที่บัญชีผิด 2. กลุ่มที่มีใบอนุญาตรับจ้างสาธารณะนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางกระทรวงการคลังได้รวบรวมปัญหาไว้เสร็จแล้วนะครับและจะเปิดให้แก้ไขข้อมูลได้ในอีกประมาณ 2-3 วันซึ่งจะต้องรอ confirm กับธนาคารกรุงไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมทั้งกรณีคนที่ลงทะเบียนไปแล้วแต่ต้องการจะยกเลิกการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันซึ่งมีผู้สอบถามเข้ามาที่ call center กรุงไทยกับกระทรวงการคลังจำนวนมากถือเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะครับว่าถ้าไม่ประสงค์จะลงทะเบียนแล้วเนี่ยจะต้องยกเลิกทำอย่างไร ทั้งนี้กระทรวงการคลังกำลังเร่งทำระบบให้เพื่อให้ผู้ลงทะเบียนสามารถยกเลิกได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามข้อมูลอีก 2-3 วันนะครับอาจจะมีการแจ้งถึงวิธีการที่จะเข้าไปแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดหรือยกเลิกการรับเงินในครั้งนี้ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารกันในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ